ปาฏิหาริย์ลูกแก้วลอยฟ้า ตำนานพระธาตุทะเมนชัย ลำปลายมาศ ปาฏิหาริย์ลูกแก้วลอยฟ้าแห่งลำปลายมาศ ค่ำคืนก่อนพิธีวางศิลาฤกษ์ท่ามกลางญาติโยมและพระเณรที่กำลังจัดเตรียมงาน สิ่งมหัศจรรย์ได้ปรากฏลูกแก้ว ขนาดเท่าไข่เป็ดได้ลอยล่องมาจากฟากฟ้า ตกลงยังทิศเหนือของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นิมิตหมายอันยิ่งใหญ่ที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า นี่คือสัญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรือง นี่คือเรื่องเล่าขานที่ผูกพันอยู่กับพระมหาเจดีย์ศรีทะเมนชัย เจดีย์คู่บุญแห่งวัดหนองหญ้าปล้องหรือวัดป่าทะเมนชัย ณ ตำบลหนองบวงโคก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เสียงสวดพระพุทธมนต์ทำวัดเช้าเย็นได้ดังกึกก้องต่อกันนาน เก้า วัน เก้า คืน เพื่อถอนและชำระผืนดินผืนนี้ให้บริสุทธิ์ก่อนที่วันเพ็ญเดือน หก วันวิสาขาบูชา จะถูกกำหนดให้เป็นวันวางศิลาฤกษ์ด้วยเจตจำนงอันแรงกล้าที่จะรักษาศิลปวัฒนธรรมอีสาน รูปทรงของพระธาตุพนมจึงถูกจำลองแบบย่อส่วน ก่อเกิดเป็นพระเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง ห้า เมตร ยาว ห้า เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร รวมฉัตรทองคำสูงสง่า สามสิบเอ็ด เมตร ใช้เวลาสร้าง สอง ปีเต็ม ด้วยแรงศรัทธา และในวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก มหาชนได้ร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกว่า หนึ่งแสน องค์ ขึ้นไปประดิษฐานไว้ณยอดพระเจดีย์เคียงข้างหลวงพ่อเพชรและล้อมรอบด้วยกำแพงพญานาคผู้ปกปักรักษา ทุกวันนี้พระธาตุทะเมนชัยไม่ได้เป็นเพียงเจดีย์ที่สวยงาม แต่คือศูนย์รวมศรัทธาที่ยืนยันคำทำนายในค่ำคืนแห่งปาฏิหาริย์นั้นว่าดินแดนแห่งนี้จะรุ่งเรือง เรื่องราวแห่งศรัทธาจากแผ่นดินของเรา BURIRAM WORLD มหานครอีสานใต้สเรากล่าวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง